ประมาณ10,000
จันทิมา Travel Channel ค่ะ
แต่พวกพี่เข้าไปก่อน
ตอนนี้เราก็
เพราะพวกพี่เป็นหน้าตาคนต่างชาติผมหน้าตาเหมือนคนเขมรเดี๋ยวผมพูดภาษาเขมรผมก็จะได้อยู่ที่
<laughs>
จริง
สวัสดี <laughs>
<laughs>
หลอกถามใช่ไหม
เมื่อคืนเรามาตรงนี้นะคะ
อะไรประมาณ ของพี่เนี่ยไม่ได้อยู่แล้วก็ขอดูพาสปอร์ต
ค่ะ ก็เดี๋ยว
<laughs>
เราก็จะไป
นี่วัดสวยครับวัดนี้
ลองใช้แผนใช่ไหม
ลองดูนะว่า
พระราชวัง
อ๋อ
จะได้ไหม
พระราชวังสีหนุพระราชวังเขมรินทร์นะคะ
อันนี้ชื่อวัดอะไรนะ
วัดอุณารม
วัดอุณาโลมครับ
ชื่อคล้ายๆภาษาไทยไหม
ใช่
นะเหมือนอุณาโลม
อุณาโลม อุณาโลมก็เหมือนกันนะเพราะว่า ภาษาเขมรนี่ออกเสียงรอเรือนะรอเรือเลยนะ
รอเรือจะชัด
พูด ชัดมาก
ควบกล้ำ
ใช่ บัมดรุม ใบดรุม นี่คือ
แม่น้ำโขง
ริมแม่น้ำโขงนะครับเพื่อนๆเห็นว่าบรรยากาศดีมากเลยนะครับเนี่ย
แม่น้ำโขง อันนั้นเรือนั้นเหรอที่ว่านั่งเที่ยวอะค่ะ
นั่งเที่ยวเหรอ ไม่นั่งเที่ยวมันจะเป็นลำใหญ่เหมือน
เรือขนส่ง
เรือด่วนเจ้าพระยาเลยอ่ะ
อ๋อโอ้น่าจะเป็นลำนู้น
อันนั้นอ่ะ อันนี้เรือพวกขนของ
ขนสินค้า
มันจะมีเรือไปเสียมเรียบอ่ะเรานั่งเรือไปไหมล่ะ
แล้วแว่นตาด้วยกันนะ
โอ้โห
11 ชั่วโมงประมาณไปไหม
มีไปเมืองนี้ด้วยเมืองที่เวียดนามอ่ะ อ๋อนี่ครับถึงแล้วครับ
น่าสนใจนะล่องเรือแล้วดูบรรยากาศ
นี่ดูหน้าวังหน้าวัง
ถึงแล้วค่ะ
โอ้นกพิราบเยอะมาก
นี่หน้าวัง
ชื่อวังอะไรนะครับ
พระราชวังเขมรินทร์
เอมริ
พระราชวังเขมรินทร์
หรือเรียกว่าเขาพยายามสร้างให้เหมือนวัดพระแก้วบ้านเรานะ
ใช่ใช่พยายามจะทำแบบนั้นแต่ว่าทำไมนกพิราบเยอะจัง
แล้วก็คนเขมรเขาเรียกว่า วัดพระเงิน
ก็เหมือน
อันนี้ข้างหน้านี่ก็เปรียบเสมือนสนามหลวง
นะครับ
นี่
ที่สนามหลวงก็เมื่อก่อนก็เยอะนะ
ใช่ ใช่แต่ว่ามันไม่กว้าง
นกพิราบ
แต่เขาหันหน้าไปทางทิศตะวันออกติดน้ำอ่ะแต่บ้านเราอ่ะหันหลังให้แม่น้ำแต่ว่าหันหน้าไปทางทิศตะวันออก
คือพูดง่ายๆเขาเป็นวังสร้างใหม่ไม่ใช่วังเก่าเหมือนกับ วัดพระแก้วเรานะครับสร้างมาตั้งแต่รัชกาลที่ 1มาแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นวังสร้างใหม่
ตอนนี้เป็นใยแมงมุมเลยครับแต่ละข้าง
คัมโบเดียแบงค์
Ministry of
เรามาวันอย่างนี้คนจะไม่ค่อยเยอะดี
ที่ตำรวจวะ ตำรวจ
ภาพตำรวจเทศกิจนะ
យើងមិនចង់ប៉ះវាទេយើងសុំមកយកចេញបាទបណ្ដោយផ្លូវ240នេះគឺមិនអនុញ្ញាតទេបាទសូមយកចេញមក
น่าจะเป็นตำรวจเทศกิจนะขอความร่วมมือนะแม่ค้าแม่ขาย จริงๆผมว่าเขาบริหารจัดการดีนะเขาไม่แม่ค้าแม่ขายมาขายริมทางซีซัวนะไม่ได้ไล่ตลอด
อยู่พระราชวัง
ผมว่าเขาทำตอนนี้ดีเขาปล่อยไว้ทำยากแล้ว
นี่ก็กำลังปรับปรุงถนนนะพื้นที่นะใกล้ๆกับวัด
อืม
ใช่กับวัง
ว่ามาสัก5 ปีก็เดินก็สวยแล้วล่ะ ฟุตบาทก็เริ่มทำใหม่หมดแล้วครับเนี่ย
นี่นะรถทัวร์ ถ้าเป็นเมืองไทยตอนนี้อยู่ที่วัดพระแก้วก็โอ้โห คนจีนทั้งนั้นครับ โดยส่วนมาก โอเคลงเลยครับลงเลย
เฮ้ย
ครับ
อย่าลืมกดติดตามนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วค่ะ จันทิมา Travel Channel
โอเค
ครับสวัสดีครับร้าน
ค่ะ
เดี๋ยวดูรถก่อนโอเคโอเคโอเค
ไผ่ ในวัดพระแก้วทีนะครับสวัสดีครับ
โอเค thank you
เสีย แกะ